มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สามสิบแปดถึงข้อที่สี่สิบสองความว่า เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านเคยได้ยินเขากล่าวว่าตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า อย่าโต้ตอบคนชั่ว ผู้ใดตบแก้มขวาของท่าน จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย ผู้ใดอยากฟ้องท่านที่ศาลเพื่อจะได้เสื้อยาวของท่าน ก็จงแถมเสื้อคลุมให้เขาด้วย ผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินไปกับเขาหนึ่งหลัก จงไปกับเขาสองหลักเถิด ผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้ อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน ท่านเคยได้ยินเขากล่าวว่า ตาต่อตาฟันต่อฟัน แต่เรากล่าวแก่ท่านทั้งหลายว่า อย่าโต้ตอบคนชั่ว ผู้ใดตบแก้มขวา จงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย ผู้ใดอยากฟ้องท่าน เพื่อจะได้เสื้อยาวของท่านจงแถมเสื้อคลุมให้เขาด้วย ผู้ใดจะเกณฑ์ท่านให้เดินไปกับเขาหนึ่งหลัก จงไปกับเขาสองหลักเถิด ผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้ อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน สำหรับชาวยิวในครั้งนั้นในสมัยนั้น ข้อความจากบทพระวรสารวันนี้ดูน่าขัดเคือง พระผู้ช่วยให้รอดหรือพระเจ้าองค์ใดที่ยอมหันแก้มอีกข้างหนึ่งให้ ย่อมไม่ใช่ผู้นำทางทหารที่พวกเขาต้องการให้นำปฏิวัติต่อโรมแน่นอน เพราะเขาถูกโรมกดขี่พวกเขา เพราะฉะนั้นชาวยิวหลายคนจึงต้องการแก้แค้นศัตรูที่เขาชิงชัง หากแต่วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเสนอท่าทีใหม่ต่อความอยุติธรรม เพราะฉะนั้นแทนที่จะเรียกร้องสิทธิของเรา วันนี้พระเยซูเจ้าสอนให้เรายอมสละโดยไม่มีข้อแม้ ตามคำสอนของพระเยซู ผู้ใดตบแก้มขวาของท่านจงหันแก้มซ้ายให้เขาด้วย จงไปกับเขาสองหลักเถิด ผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้ อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน อำนาจ อำนาจมีทั้งคุณและโทษ อำนาจมีไว้เพื่อการรับใช้และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามแก่ส่วนรวม ไม่ใช่มีไว้เพื่อก่อให้เกิดความโลภ และเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน ผู้ใดขออะไรจากท่านก็จงให้ อย่าหันหลังให้ผู้ที่มาขอยืมสิ่งใดจากท่าน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ